สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ งานประเพณีไหว้พระจันทร์ พนัสนิคมอยู่นะครับ ตอนนี้ดี ให้ท่านดูนะครับ นี่คืองานไหว้พระจันทร์ที่ พนัสนิคม วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 นะครับ บรรยากาศในนี้นะครับคือถนนหลานกุญชรนะครับ และนี่ก็คือ ที่เขาตั้งโต๊ะบูชาซึ่ง บูชาไหว้ พระจันทร์และ ก็ไหว้ กวนอิมนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งมีความงดงามอย่างยิ่งยิ่งนะครับ เพราะวันนี้ก็มีการประกวดกันนะครับ นี่ท่านดู เขาจะประกวดชุมชนต่างๆนะครับ นี่ชุมชนย่อยที่ 5 ท่านดู องค์กวนอิมสวยงามมากเลยนะครับ ดูสิครับ และดู นางงามนะครับที่นี่นะครับสวยมากเลยยิ่งกว่า นางสาวไทยเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับโต๊ะเขาเลือก สวยงามนะครับ แล้วก็ มีตลอดทางผมจะพาท่านชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในค่ำคืนนี้แล้วดูนี่ครับโอ้โห ส้มนี่มีลอตเตอรี่นี่ ส้มเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ได้6 ล้าน คุ้ม ครับ ตอนนี้นะครับผมพาท่านมาชมฝั่ง ขวานี่ก็คือการ ตั้งโต๊ะบูชาพระจันทร์ ท่านดูนะครับ มีกวนอิมทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียว สวยมากเลยนะครับที่นี่นะครับ แต่ฝั่งซ้ายเป็นร้าน อาหารนะครับ เดี๋ยวดูนะครับโอ้โหสวยๆ นี่ก็โรงเรียนอนุบาลศึกษาไลนะครับ มาดู โอ้โหสวยๆแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่นึกนะครับว่าพนัสจะมีสาวๆสวยๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ดูนะครับมีธูปไว้สำหรับให้
สันเดิน
ท่านได้
ลงตรงปากทางเลยครับแล้วก็เดินเป็นเส้นตรงครับ
เอา ธูปมาไหว้นะครับ
ตรงนั้นไก่ก็เดินออกมาเป็นเส้นตรงครับสันอยู่ไหนแล้วเวลาเนี้ย
จอแจมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็มีรองเท้ามีอะไรเต็มไปหมดนะครับขายรองเท้า ดูนะครับโอ้โห ชุมชนต่างนี้ประกวดกันนะครับ ดูสิครับ แต่ละคนสวยๆก็มายืนถือธูปให้ไหว้นะครับ ท่านดูพระจันทร์นะครับ พระจันทร์สวยมากเลยดู
อำเภอพนัสนี่แหละสายกลางอ่ะ
เห็นไหมครับ โอ้โหนี่ก็
เดินเข้ามาตรงบ้านลุงแขก
สวยโอ้สวยมากเลย นะครับ เราไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นราคาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู โต๊ะบูชานะครับ ท่านดูสวยๆทุกคนเลยนะครับดูสิ
ค่ะโอกาสนี้นะคะ
เห็นไหมครับตอนนี้ผมมาถึงเวทีแล้วนะครับ
ขออนุญาต
แต่เราจะไปดูชุมชนก่อน
เก็บภาพสักครู่นะคะ
ต่างๆนะครับ อันนี้ชุมชนย่อยที่หนึ่ง ประเพณีไหว้พระจันทร์อู้ยสวยจริงๆโอ้โหคนนี้ก็สวยมากเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ผมต้องยืนเขย่งถึงจะได้เห็นนี่ตอนนี้มาถึงเวที
ทดสอบ ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณช่วยเสี่ยวหัวผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนณกรุงเทพ
กำลังจะเปิดงานนะครับ ตอนนี้คนแน่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้กล่าวความรู้สึกและความประทับใจที่มีต่อเทศบาลเมืองพนัสนิคมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในการจัดงานประเพณีไหว้พระจันทร์ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะโดยมีหลังของ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับไปดูบนเวทีกันสักพักหนึ่ง
และท่านใดที่มา
ตอนนี้เรามาถึงชุมชนย่อยที่
ร่วมงานในครั้งนี้นะคะนอกจากเรามีการแสดง
8แล้วนะครับท่านดูสวยงามเพียงใดดูนะครับ
ตรงเวทีกลางแล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เรายังมีกิจกรรมค่ะอยู่บริเวณนะคะ ด้านหลังของโรงเรียนบุญยวิทยาคารหรือโรงเรียนจีนนะคะซึ่ง
สวยงามนะครับ ประดับประดาด้วยของเซ่นไหว้ที่งดงามและด
เวทีนะคะ บริเวณนั้นนะคะได้รับการสนับสนุนจากร้านตอพนัสยานยนต์ค่ะสนับสนุนการแสดงศิลปินนะคะซึ่งจะมีอาร์มชุติมานะคะการแสดงดนตรีสด
ู คนที่แต่งชุดจีน สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ท่าน ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาไหว้ได้นะครับ
ของน้องๆโรงเรียนพนัสพิทยาคาร
ท่านจะเห็นนะครับมีรูปกวนอิมทุกที่เลยนะครับ
และมีการแสดงของน้องๆโรงเรียนบุญย
นี่สวยทีเดียวเลยนะครับ
วิทยาคารด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ
ดูนะครับโอ้โห
ร้านตอพนัสยานยนต์ยังได้สนับสนุนนะคะหมวกกันน็อกให้แก่เทศบาลเมืองพนัสนิคมจำนวน
มีการเอาธูปไปไหว้ได้เลยนะครับ
20 ใบและมอบให้กับสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคมจำนวน
แล้วดูมีรูป อันนี้เกี่ยวกับ
20 ใบด้วยเช่นกันนะคะ
จักสานนะครับจักสานกิเลนสวยงาม
นอกจากนี้ค่ะ แต่ละหน่วยงานที่จัด
งดงามนะครับ
โต๊ะล่างนะคะซึ่งมีการประกวดพร้อมทั้งขณะนี้ค่ะคณะกรรมการนะคะได้
ไปเลยนะครับเราไปชม บรรยากาศที่สวยทีเดียว
เยี่ยมชมและกำลังดำเนินการตัดสินนะคะโต๊ะไหว้พระจันทร์พร้อมทั้งตุ๊กตาพระจันทร์ค่ะและเราจะมาลุ้นกันนะคะ
ผมจะพาท่านชมจนสุดเลยนะครับ เพราะวันนี้เป็นวัน ไหว้พระจันทร์
ช่วงเวลาประมาณ
เป็นประเพณีที่
ว่าวันนี้
มีแต่อดีตมาตั้งแต่อดีตมานะครับแล้วโดยเฉพาะพนัสนี่มีชื่อเสียง ในการไหว้พระจันทร์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นชื่อเสียงที่มีมานานแล้วนี่ผู้คนเยอะนะครับขณะนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีแต่วัยรุ่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ฝั่งซ้ายก็มีนะครับฝั่งซ้ายนี่ครับ เขาเอาไว้ไหว้เฉยๆนะครับไม่ได้ประกวดหรือว่าประกวดผมไม่ทราบนะครับ ดูสิครับสวยงาม ทีเดียวเลยและเดี๋ยวดู สาวๆสวยๆนะครับ โอ้โห ดูสิช่างงดงามอะไรเช่นนี้ นี่นะครับ อันนี้เล็กก็จริงนะครับแต่สาวๆที่ยืนอยู่ สวยงามมากเลยท่านดูเห็นไหมครับโอ้โห น่าดูน่าชมเลยทีเดียว นี่อันนี้เล็กๆนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยทีเดียวดูคนนี้สวยมากเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีแต่คนเยอะแยะไปหมดเลย พนัสนะครับถนน กุญชร นะครับ มีเสียง เองกออยู่ข้างหน้านะครับ เสียงเชิดสิงโตหรืออะไรเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเรียกว่า ปิดถนน โอ้มาอีกแล้วเห็นแล้วอันนี้โรงเตรียมนะครับโรงเตรียมโรงเรียน เทศบาล2วัดกลางทุมมาวาสนะครับ ดูสิครับตรงนี้ไว้สำหรับให้คนถ่าย รูปสวยทีเดียวประเพณีไหว้พระจันทร์เทศบาลเมืองพนัสนิคม ถ้าดูเด็กๆน่ารักมากเลยเห็นไหมครับ เด็กๆมาถ่ายรูปสวยนี่คนนี้ ฉางเอ๋อนะครับแหมผมเราเดาไปเรื่อยเปื่อย โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู อันนี้ก็ขายกะละมังไอ้กะละแมนะครับ ขายดีจริงๆเลยคนมาซื้อกัน วันนี้ดีนะครับฝนไม่ตก ขณะที่ผมมาฝนจะตกพรำๆแต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับ ดูสิครับร้านค้าก็เยอะแยะไปหมดเลย ร้านค้าร้านนี้ขายของดีเลยโอ้โหคนอุ๊ย ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมพาท่านชม ไปเรื่อยๆคนเยอะๆสนุกดีดูขายของเยอะ ของอย่าไปดูนะครับเราไปดูประเพณีไหว้พระจันทร์ดีกว่า เพราะว่ามันสนุกกว่าโอ้มาอีกพระอีก เวทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูเวทีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น โรงเรียนเทศบาล2นะครับดู ท่านจะเห็นว่ามีกวนอิมทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่นับถือของ ชนชาวจีนและทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าท่านมีความเมตตาสูง มีเป็นสิ่งเป็น องค์เขาเรียกว่าที่เคารพของประชาชน แล้วก็ประชา สาธุชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดูสิครับสวยขนาดไหน โรงเรียนเทศบาล3วัดเกาะแก้วนครสวรรค์ วัดแก้วนครสวรรค์อยู่พนัสใช่ไหม อ๋อนึกว่ามาจากนครสวรรค์ไง ดูนะครับ โอ้คนเยอะมากเลย ดูนะครับแหม ดูคนเยอะๆอย่างนี้โอ้โหแน่นเลยนะครับ ผมมามีแต่คนวัยรุ่นที่นี่เยอะ ผมจะหลงเข้ามาหรือเปล่านี่คือมังกรนะครับมังกร โอ้ยคนถ่าย ผมสงสัยจะ ไม่สามารถไปได้ให้ท่านชมนะครับท่านชม คนเยอะจริงๆสงสัยจะติดอยู่ตรงนี้แหละครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เอาดูนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรื่องมัน จะยาวไปเอาเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับ ดูสิครับโอ้โห คนดูท่านให้ท่านชมนะครับคนที่มาไหว้พระจันทร์ ดีนะครับคืนนี้ฝนไม่ตก ฝนตกยุ่งเลยนะครับ
มือดังเป็นพิเศษเพราะว่าเตรียมมาเองในซาวด้วยนะคะกลัวไม่มีคนปรบมือ
นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่
<laughs> สวัสดีอีกครั้งนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพนัสนิคมทุกๆคนนะคะ
งานประเพณีไหว้พระจันทร์พนัสนิคม แล้วก็มี
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เราได้มามอบเสียงเพลงให้กับชาวพนัสนิคมได้ฟังกันเอาจริงๆเนี่ยดีลกันไว้หลายเดือนแล้วน่าจะปีที่แล้วนะคะเพิ่งจะได้มาเพราะว่าเขาบอกว่าฝนตกกลัวแบบ
นักร้องชื่อดังนะครับ ประกวดไวทีวี ประเพณีไหว้พระจันทร์นะครับ
มาลองแล้วไม่มีคนแต่ไม่เชื่อว่าถึงฝนจะตกทุกคนก็น่าจะมาเพราะว่า ความน่ารักของชาวพนัสนิคมนะคะที่จะมาร่วมงานไหว้พระจันทร์วันนี้จริงๆจัดทุกปีใช่ไหมคะมาทุกปีไหมคะ ทุกปีน่ารักมากนะคะถือว่าเหนียวแน่นกันสุดๆนะคะด้านหน้าสวัสดีด้วยนะคะ
นี่นะครับ
สามารถโยกตามกันได้นะคะเมื่อกี้แอบเห็นหลายคนเลย
คนมาชมกันเยอะนะครับท่านดู
ร้องตามได้น่ารักมากๆขอบคุณมากนะคะ
ถนนกุญชร
ก็ผ่านไปเนาะเป็นเพลงริมฝั่งน้ำนะคะเป็นเพลงที่เราใช้ในรายการ
พนัสนิคมนะครับ
The Golden Song เป็นเพลงแรกเลยนะคะ อ่ะไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงเดียวเมื่อกี้ฟังเพลงจีนไปหลายเพลงแล้วนะคะสำหรับแพรว ก็เลยไม่เตรียมมานะคะเพลงจีน <laughs> เดี๋ยวมีในช่วงต่อไป
โอเคนะครับให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ
ช่วงแรกเตรียมเพลงในรายการมาให้ฟังกัน
ตอนนี้ผมเดินมาอีกเวทีหนึ่งนะครับเป็น โต๊ะบูชานะครับโต๊ะบูชาอีกสถาน อีกแห่งหนึ่งนั่นท่านดูนะครับ ชุมชนย่อยที่9เทศบาลเมืองพนัสนิคม นี่ท่านดูงดงามเพียงใดเห็นไหมครับ อันนี้ สวยมากเลยครับ ทุกโต๊ะหมู่โต๊ะบูชาไหว้พระจันทร์นะครับ นี่อันนี้ก็คือฉางเอ๋อนะครับฉางเอ๋อส่วนคนนี้ก็คืออะไรนะที่ จำไม่ได้นะครับ สวยงามนะครับตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับท่านดู ช่างงดงามอะไรปานนี้เลยครับตอนนี้เราไปดูนะครับชุมชน ต่อไปไปดูโต๊ะบูชาไหว้พระจันทร์นะครับ นี่แม้อีกแล้วเจออีกแล้วดูอันนี้ก็สวยนะครับท่านดู นี่ อันนี้สวยมากเลยครับ ประชาชนนักท่องเที่ยว จึงเดินมาแน่นอยู่ที่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ชุมชนย่อย เห็นนะครับผมจะไปดู ตรงนี้ประดับด้วยดอกไม้เยอะเลยทีเดียวนะครับชุมชนย่อยที่1เทศบาลเมืองพนัสนิคม ท่านดูเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีความสวยงามมากเลยนะครับดูครับ โอ้โห งามอะไรป่านนี้แล้ว นักท่องเที่ยวก็มาไหว้ องค์พระแม่กวนอิมนะครับ นี่ท่านดูมีโป๊ยเซียนด้วยนะครับข้างหลังเป็นโป๊ยเซียนแล้วนี่ก็เครื่องเส้นไหว้ที่งดงามมีเผือกด้วยนะครับเผือกโอ้โหน่ารับประทาน ชุมชนโอ้ขออภัยนะครับชุมชนที่10นะครับผมนึกว่าชุมชนที่1ก็ผมว่าเอ๊ะชุมชนที่1มันเลยมาแล้ว นี่ครับท่านดู นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โหคนแน่นมากเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ชักจะแน่นแล้วนะครับเมื่อกี้ก็โล่งๆไปทีแล้วตอนนี้ก็เริ่มแน่นอีกแล้วนะครับ ใกล้ถึงโต๊ะบูชาอีก
ไอ้พวกเนี้ย
อันหนึ่งแล้วนะครับ นี่น่าจะ อะไรมิทราบ มีไทยโจ๊กด้วยนะครับเพราะที่นี่พนัส เจ้าตำรับแห่งโจ๊กเลยนะครับ ไม่ใช่โจ๊กที่กินนะครับแต่เป็นโจ๊ก ไทยโจ๊กนะครับ มูลนิธิพนัสนิคมร่วมศรัทธา นี่กุ้ยช่ายทอดนะครับโอ้โห น่ารับประทานมาก ดูน่าอร่อย
ตัวภาพ
ดู จากแม่ค้าสวยก็รู้แล้วครับ
5023
ว่าอร่อยน่าดู
อะไรเอ่ย
อันนี้ก็ใช่นะครับ
ในภาพมันมีเลขสองครับเลขสองฮะภาษาจีนเขาเรียกหนอ
ในขณะเดียวกันก็มีโป๊ยเซีย
หนอแล้วโดนแทงมันยุบครับหนออันที่สองอ่ะ
นกำล
บวมั
งเข้าทรงนะครับ
ก็เลยทายว่า
นี่มูลนิธิ
ยุบหนอพองหนอครับ
พนัสนิคมร่วมศรัทธา เต็กจ่าทีเซียน
อธิบายความหมายหน่อย ยุบหนอหายใจเข้ายุบหนอหายใจ
ไล่กับหลักเซียวเกาะนะครับ
พองหนออ๋อ
ที่โป๊ยเซียนกำลังเข้าทรงนะครับ
กรรมฐานอันลือลั่นครับ
ดูนะครับโอ้โห ฝั่งซ้ายผมกำลังถ่ายโจ๊กอยู่ครับ ขออภัยข้ามหน่อยนะครับ
ก็คือต้องให้คนเวลาเราเห็นอะไรนะ
ดูนะครับตอนนี้
ยั่วยวนเย้ายวนตา
นี่เขาก็ไหว้กันนะครับอันนี้บ้านคนนะครับไม่ได้ประตู เดี๋ยวมาดูชุมชนนี้ดีกว่านี่ดู
ไม่ได้นะ
ชุมชนนี้ ใหญ่ ใหญ่เลยนะครับดู
กล61303พย
ประเพณีไหว้พระจันทร์
ปิดแต่งโจ๊กก่อนนะครับ
โรงเรียนเทศบาล1ศรีกิติวรรณานุสรณ์นะครับสวยงามเห็นไหมครับสวยงามมากเลยครับ ท
กลุ
กโต๊ะบูชาก็จะมีองค์กวนอิมนะครับ
61303พย
ก็เรียกว่าสุดยอดนะครับ สุดยอด เดินไปดูอีกนะครับ ว่ามีกี่โต๊ะบูชานะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึง โต๊ะบูชาโรงเรียนเทศบาล4เจริญอุปถัมภ์บัญญาธรนะครับ ดูสวยทีเดียวนะครับ ผมว่าที่พนัสที่นี้ถ้าตราบใดที่มี โต๊ะบูชาที่สวยงามอย่างนี้ผมก็เชื่อว่า งานเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่พนัสนิคมแห่งนี้ ก็คงยืนยงอยู่ ชั่วกาลนานเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นสิ่งดึงดูดให้ นักท่องเที่ยวมาชมกันนะครับแล้วดูนะครับ เดี๋ยวเราดู เวทีโต๊ะบูชาที่อื่น ซึ่ง คนเยอะมากเลยนะครับ ในขณะนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็ร้านค้าก็เปิด เพลงกันไพเราะเพราะพริ้งนะครับเดี๋ยวไปดูเวทีฝั่งซ้ายผมก็มีนะครับดูสิครับ นี่อันนี้ เห็นไหมครับสวยงามทีเดียว ชุมชนย่อยที่2นะครับดูจะมีองค์กวนอิมสวยงามทีเดียวนะครับ ทุกสถานที่ก็จะมีความงดงามเลยนะครับ โอ้สุดยอดนะเจ้าหน้าที่ก็มาดู ท่านนักท่องเที่ยวผ่านมาก็สามารถ มากราบไหว้ได้นะครับเห็นไหมครับงามจริงๆนะครับ โอ้เห็นขนมอีแล้วหิวเลยนะครับหิวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ นี่นะครับผมให้ท่านมาชม อีกเวทีหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเวทีร้องเพลงการแข่งขันกินขนมไหว้พระจันทร์งานประเพณีไหว้พระจันทร์ เทศบาลเมืองพนัสนิคมนะครับ ขณะนี้ก็กำลังจะมี ร้องเพลงนะครับ
ค่ะ เราจะพบกับ
แต่รายการยังอีกเยอะเดี๋ยวผมไปชม
นักร้องสองท่านนะคะ
ที่อื่นดีกว่านะครับดูครับ
โดยมีบทเพลงชื่อว่าเลิกคุยนะคะเพลงค่ะ
งานไหว้พระจันทร์นะครับโอเคไปชมกันต่อ ดูครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชุมชนย่อยที่3นะครับดูโอ้โห แต่ละชุมชนช่าง โต๊ะบูชาสวยงามนะครับไปดีกว่าเพราะมีเสียงเพลงเข้ามาแล้ว นี่นะครับตอนนี้ผมไม่สามารถเดินไปได้นะครับเพราะว่าตอน นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยแล้วก็ ทางนั้นก็เห็นมืดๆแล้วผมว่าที่พนัสแห่งนี้สถานที่ท่องเที่ยว วันไหว้พระจันทร์เทศกาลไหว้พระจันทร์ที่พนัสนี่ใหญ่โตนะครับท่านดูตรงนี้ก็ยังมีซอยขายของด้วยนะครับ พนัสแห่งนี้เป็นแหล่งที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในเรื่องการท่องเที่ยวหลายแห่งเช่น งานบุญกลางบ้านซึ่งมีผ่านไปแล้วประมาณ3 เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็มาถ่ายทำแล้วท่านดูนะครับคนเยอะมากๆฉะนั้นผมขอจบคลิป ไหว้พระจันทร์พนัสนิคมเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าโอกาสหน้าท่านมีเวลามีโอกาสก็มาท่องเที่ยวนะครับพนัสนิคมแห่งนี้ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสน่าท่องเที่ยวทีเดียวบ้านเมืองสะอาดนะครับ เป็นที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็คงจะจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ